ฝึกสะกดและอ่านคำที่มีหอนำยอยักษ์นะคะ อ่านตามครูนะคะ หอยออาหยา หอยออาหยา หอยออีหยี หอยออีหยี หอยออูหยู หอยออูหยู หอยอแอแหย หอยอแอแหย หอยออหยอ หอยออหยอ หอยอเอือเหยื่อไม้เอกเหยื่อ หอยอเอือเหยื่อไม้เอกเหยื่อ หอยออุดอหยุด หอยออุดอหยุด หอยออิกอหยิก หอยออิกอหยิก หอยอโอดอหยด หอยอโอดอหยด หอยอโอกอหยก หอยอโอกอหยก หอยออดอหยอด หอยออดอหยอด หอยออกอหยอก หอยออกอหยอก หอยอองอหยอง หอยอองอหยอง หอยออาหยาไม้เอกหยา หอยออาหยาไม้เอกหยา ต่อไปฝึกอ่านเป็นคำนะคะ อ่านตามครูนะคะ หยา หยา หยี หยี หยู หยู แหย แหย หยอ หยอ เหยื่อ เหยื่อ หยุด หยุด หยิก หยิก หยด หยด หยก หยก หยอด หยอด หยอก หยอก หยอง หยอง ยา ยา